สวยอีกแล้วนะครับ สเกิร์ตใหม่ของลูกค้านะครับ ตัวเก่าเนี่ยก็ใส่สเกิร์ตนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ใช้มาสี่ปีแล้วครับ อยากได้ ตัวของลูกชายที่แบบสวยๆใหม่ก็ได้ชุดสเกิร์ตนะครับ สูงขึ้นกว่าตัวเก่านะครับ ตัวนี้ไฟ bar light นะครับทับทิม ติดหลายอย่างนะครับ ลูกค้าก็แวะมาเสริมเพิ่ม นี่ครับเหมือนเดิม โอ อี เอ็ม สไตล์งานจริงสวยมากครับ ไม่สวยก็ ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วครับเพราะตัวนี้เป็นงาน ทรี ดี สามมิตินะครับ ใส่ได้ทั้ง จี ที และคอตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่ ก็แวะเข้ามาครับ มาดูก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ขอให้แวะเข้ามาเราดูแลให้ สเกิร์ตท้ายมีท่อไอมีไฟเบรกนะครับ แล้วก็ท่อคู่แบบนี้นะครับ สวยงามเลยนี่ทับทิมท้ายนะครับ ลูกค้าติดตั้งไปนานแล้วสี่ปียังใช้งานได้ดีอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวมาชมนี่ นี่เลยทีเด็ดเลยสำหรับรุ่นนี้ครับ สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แอร์ออโต้ นี่เลย ตัวเก่าเนี่ยแอร์เนี่ยจะเป็น แบบ manual นะครับ นี่เลยครับ เปิดรถมานะครับ เปิด cool mix นี่คือเร่ง ตัวของพัดลมนะครับ ตัวนี้ อย่างชัดเลยนี่นี่ใช้งานนะฮะง่ายเลยเหมือนแอร์ออโต้ของโมเดลใหม่เลยนะครับ แต่ลูกค้าก็อัปเกรดเพิ่มเป็นแบบ ใช้งานได้ดีขึ้น และที่สำคัญครับ มีตัวของการไล่ฝ้าด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็คือไล่เป็น ร้อนและเย็นนะนี่ร้อนละนะครับ เราก็เปิดมาเป็นอุณหภูมิเย็นเหมือนเดิม อ่านี่ไล่ฝ้ากระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหน้ามีหมดเลย ผมมีสองรุ่นนะครับ รุ่นที่ไม่มีไล่ฝ้านี่ก็ถูกลงนะครับ มาเลยครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ มาที่ ที เจ เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เก้า เก้า